สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านนาจะพามาเที่ยวเกาะที่ฟินแลนด์เนาะจ้า นี่จ้ะ อันนี้สาวบ้านนาถ่ายมุมสูงเนาะ มุมสูงลงข้างล่างเนาะจ้ะ ก็จะเห็นเรือสวยงามจ้ะ นี่เนาะ เขามาพักผ่อนกันจ้ะมื้อนี้ นี่จ้า เฮาก็สิมาอีกมุมหนึ่งเนาะ มุมนี้สวยงามแฮงจ้ะนี่ เห็นโลกเนาะ เห็นทุกมุมเลยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ จะเห็นทุกมุมจ้ะ ของเกาะนี้เนาะ นี่เนาะ สวยจ้ะ มีเกาะเล็กและเกาะน้อยเนาะจ้ะเนาะ สวยมากจ้า นี่เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง อีกมุมหนึ่งเนาะ ที่สาวบ้านนาย่างลัดมาเนาะ อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ นี่วิวก็จะสวยเนาะ เป็นชายหาดจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ แต่ส่วนมากก็มีแต่หินจ้ะ มีชายหาดเล็กน้อย มีหินเนาะ โอ้ น่ะพี่น้อง เรือใหญ่ เรือใหญ่กำลังแล่นเนาะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นโรงงานจ้ะ เป็นเมือง เป็นโรงงานเนาะ ก็อีกอยู่ฝั่งหนึ่งจ้ะ เนาะ โอ้ เบิ่งพระอาทิตย์เด้อจ้ะ ส่องน้ำงามงามเนาะ นี่จ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ สาวบ้านนาเห็นหยังที่สวยงามก็เอามาฝากกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีจ้า